ถ้าเราดูสัปดาห์นี้เนี่ย มันมีบางวันที่มันร่วงลงมาเยอะก็จริงแต่ว่าอย่างยกตัวอย่างชัดๆเมื่อวานเนี่ยเปิดตลาดดาวโจนส์ลงไปประมาณ
ใช่ค่ะ
500-600 จุดนะครับแล้วมันก็มีแรงเด้งขึ้นมาปิดประมาณ-200 จุดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการเก็งกำไรผมใช้คำว่าเก็งกำไรนะครับไม่ใช่การลงทุนเพราะว่าลงทุนผมเชื่อว่ามีต่ำกว่านี้แต่ว่าเก็งกำไรเนี่ยผมเชื่อว่ามีนะครับในสัปดาห์2สัปดาห์นี้ครับคือถ้าเราดูโมเมนตัมตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงสับกันไป อย่างในช่วง ต้นสัปดาห์เนี่ยมันก็ rebound ขึ้นมาแล้วก็มีการลดลงไปนะครับถ้ากล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ไม่ได้ขึ้นทุกวันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือสับกันขึ้นไปไปมาๆซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ย ผมคิดอยู่2ทางนะครับอย่างแรกก็คือว่าถ้ามัน rebound ต่อเนี่ยมันก็เป็นไปได้อย่างที่2ก็คือถ้ามันลงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปเก็งกำไรอยู่ดีนะครับมันจะไม่ได้เป็นรูปแบบของ
อืม
panic sell ลงมา เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าทางเชิงปัจจัยเนี่ยหรือทางเชิง การเคลื่อนไหวเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับในสัปดาห์หน้าแต่ที่สัปดาห์นี้เนี่ยที่มันอาจจะ rebound น้อยกว่าที่เราคาดเนี่ยเพราะมันก็มีปัจจัยอื่นๆเข้ามายกตัวอย่างอย่างเช่น การ คุมเงินเฟ้อของ
ค่ะ
ทางยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งการประกาศตัวเลขต่างๆจากฝั่งยุโรปออกมาเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจุดสังเกตมาอยู่ตรงนี้นะครับว่าทำไมผมถึงคิดว่าตลาดหุ้นจะไม่เกิด panic ในสัปดาห์หน้าเพราะว่าถ้าเราย้อนไปช่วงปี 2013 นะครับซึ่งเป็นปีที่เฟดเนี่ยเขามีการทำ QE tapering เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น4อย่างหลักๆคืออะไรครับอย่างแรกเนี่ยก็คือ bond yield ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาราคาบอนด์ลงนะครับ
อืมอืม
อย่างที่2ก็คือตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ย
เดี๋ยวนะฮะสุภพงศ์ไปช้าๆคือ bond yield bond เพิ่มขึ้นและยิวลงถูกไหมหรือยังไง
ครับ
ฟังแค่
ก็ bond yield เพิ่มขึ้นราคาก็ลดลงเป็นปกติ
อ่าโอเคครับ
ค่ะ
อย่างที่2ก็คือเราเห็นตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ 10% บวกลบนะครับดาวโจนส์
ค่ะ
ครับ
อย่างที่3ตลาดหุ้นที่มันเป็นตลาดหุ้นเกิดใหม่เอเชียรวมถึงจีนหรือว่าประเทศต่างๆที่อยู่ในเอเชียเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงมา
ครับ
อย่างที่4สิ่งที่เราเห็นก็คือค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อืม
อือฮึ
สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมา4อันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเราเทียบกับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย4อย่างนี้มันเกิดขึ้นหมดแล้วนะครับ
อืม
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกับปี 2013 เนี่ยพอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยหุ้นมันจะลงมาแล้วมันจะกลับขึ้นไป
อืม
โอเคผมเข้าใจที่หลายๆท่าน มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับในช่วงปี 2013 เพราะว่าการที่เราเข้ามาแทรกแซงเศรษฐกิจในครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนปกติเรามีการอัดเงินเข้ามาสู่ระบบมากกว่าปกตินะครับเรามีการทำนโยบายต่างๆที่มา
ค่ะ
ช่วยผ่อนคลายโควิดเนี่ยมากกว่าปกติหรือแม้กระทั่งโควิดเนี่ยมันกระทบเศรษฐกิจทั้งโลกซึ่งแตกต่าง จากหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยตรงนี้แล้วผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยในระยะยาวที่ทำให้ตลาดหุ้นทั้งปีเนี่ย มันจะไม่ดีแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกในระยะสั้นก็คือว่า มันอัดฉีดมากกว่าปกติก็จริงแต่4ข้อที่ผมเรียนไปเนี่ยมันก็
ครับ
เกิดขึ้นแล้วแล้วก็มากกว่าปกติผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
อืม
บอนด์ยิลด์ก็ขึ้นมากกว่าปกติถ้าเราเทียบกับปี 2013นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หุ้นก็ลงมากกว่าปกติถ้าเราเทียบกับปี 2013 นะครับอย่างดาวโจนส์เนี่ยเราเห็นการลง
อืม
15% NASDAQ เราเห็นการลง 30% ตั้งแต่ต้นปีนะครับหรือแม้กระทั่งตัวค่าเงินสหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมาเนี่ยก็แข็งค่าขึ้นมาในรอบหลายปีก็มากกว่าปกติ
ครับ
พอมัน มากกว่าปกติเหล่านี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยที่เชื่อว่า QE จะมีผลกระทบเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ บวกกับเงินที่นักลงทุนเขามีการถือเงินสดหรือ liquidate position ไปก่อนหน้านี้เนี่ย ที่ตอนที่ตลาดมันร่วงลงมาหรือแม้กระทั่งตัว cryptocurrency ที่มันมีการปรับตัวลดลงมาเนี่ย มันก็จะทำให้ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้มีการถอน
ครับ
QE ออกไปเนี่ยเงินสดที่มันพร้อมที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ย ที่มันอยู่ในตลาดเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่นะครับแล้วในระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นกับตัวตลาดหุ้นก็คือว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยความผันผวนมันค่อนข้างสูง
ค่ะ
โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ผ่านมามันบ่งบอกว่าอะไรครับมันบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนกำลังเล่นการเก็งกำไรในตลาดหุ้นมากกว่าปกติ
อืม
อ๋อค่ะ
แปลว่าสุภพงศ์กำลังบอกว่าในสิ่งที่คุณสันนิษฐานที่เป็นตรรกะกันเนี่ยเปรียบเทียบกับในอดีตเนี่ย factor เหมือนกันอาทิตย์หน้าหุ้นจะไม่ลงเอางี้ดีกว่าหุ้นจะไม่ลงใช่ไหม
ครับ ครับ ถ้าลงก็มีโอกาสในการเก็งกำไรแต่ผมคิดว่าไม่แย่
คือลงไม่เยอะอ่ะไม่ใช่ panic sell อ่ะใช่ไหม
ต้อง ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
อืมค่ะอันนี้คือแค่ระยะสั้นใช่ไหมคะพี่สุวพงศ์ค่ะ
ในระยะสั้น ส่วนในระยะยาวเนี่ยอย่างที่เราเคยเรียนกันไปนะครับว่า
อ่าค่ะ
อย่างแรกที่เราต้องคิดเป็นปัจจัยใหญ่เลยก็คือตัวเงินเฟ้อเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปสู่ตัว
อืม
recession ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการตัวเลขติดลบของ GDP แล้ว1ไตรมาสนะครับถ้าไตรมาส2มันออกมาติดลบเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิด
ค่ะ
recession
ครับ
ซึ่ง
อืม
ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่า recession เนี่ยเกิดค่อนข้างแน่นะครับยกเว้นว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะหยุด
ค่ะ อ่า
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ผมไม่เชื่อว่ามันจะหยุดในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโลกมันเหมือนถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งหนึ่งก็คือทางยุโรปกับอเมริกานะครับ
ค่ะ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่เขาใช้ข้ออ้างว่า set zero COVID กับรัสเซียนะครับซึ่งสองประเทศ2ฝั่งเนี่ยมันเป็น2ฝั่งที่ยักษ์ใหญ่ฝั่งหนึ่งก็คือมีเขาเรียกว่าปัจจัย4ก็คือพวก
ครับ
ค่ะ
อาหารพวก
อ่า
และถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประเทศมหาอำนาจที่เขามีอาวุธนะครับที่เขามีอะไรต่างๆเหล่านี้พอมันสู้กันเนี่ยมันก็จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันยิ่งเยอะขึ้นไปอีกพอเงินเฟ้อมันยิ่งเยอะขึ้นไปเนี่ยต่อให้เฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ไหนถ้าเราลองย้อนดูในอดีตนะครับเฟดไม่เคยเอาเงินเฟ้ออยู่นะครับยกเว้นว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าเงินเฟ้อนั่นหมายความว่าถ้าเขาจะเอาเงินเฟ้อให้อยู่เขาต้องขึ้นดอกเบี้ยไป
ค่ะ อืม
7-8% ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิด recession เนี่ยมันก็จะเกิดมันก็เลยจะทำให้ปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีที่ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ค่อยดีนักแต่
ค่ะ
ถ้าเรามองไปถึงปีหน้าเนี่ยนะครับมันก็จะเช่นเดียวกันว่าอะไรที่มันลงมาเป็น V shape เนี่ยมันก็จะกลับขึ้นไปเป็น V shape
อืม
ปีหน้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นปีที่ดีมากที่แตกต่างกับปีนี้โดยสิ้นเชิงนะครับแต่ที่
อืมอืม
ค่ะ
ผมเรียนในระยะสั้นที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไป ว่าตัวปัจจัยในระยะสั้นต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมากกว่าปกติไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสจะเด้งหรือแม้กระทั่ง ปัจจัยที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยหรือใน 2-3 วันนี้เนี่ยก็คือตัว safe asset อย่างทองเนี่ยมันก็เริ่ม
ครับ
ค่ะ
มีปัญหาเข้ามาที่เราเห็นราคามันมีการหลุด 1,800 ไปถูกไหมครับเพราะว่ามันมีปัญหาจากที่ทางฝั่งอินเดียเนี่ยซึ่งเขาเป็นประเทศที่นำเข้าทองเนี่ยอันดับ2
อืม
ค่ะ
ของโลกนะครับเขามีการ เล็งจะขึ้นภาษีนำเข้าทองมันก็เลยทำให้ทองเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาพอตรงนี้มันไม่เสถียรเนี่ยมันก็เลยทำให้เงินมันไม่มีที่ไปผมก็เลยไม่คิดว่าเขาจะมีการถอนเงินออกจากตลาดหุ้นมากกว่าอีก
ครับ อืมอืมอืม
นะครับนั่นเลย
อืม
คือ
เป็นเหตุผล
พี่สุพงศ์
ระยะสั้นทองลงด้วย
อ่าค่ะ
ครับ
อ่าค่ะพี่พงศ์ถามหน่อยคือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอโรมพาวเวลเหมือนจะเลี้ยงไข้พวกเรา <laughs> นักลงทุนให้เชื่อมั่นในเขานะที่บอกว่าโอเคเศรษฐกิจอาจจะเผชิญแต่เขาจะทำให้ soft landing ไอ้คำว่า soft landing นี่คือกลลวงของเขาเหรอคะหรือว่ามองยังไง
คือผมเชื่อว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะถ้าท่านลองสังเกตนะครับเราจะเห็นว่า
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่เฟดมีการประกาศเนี่ยแล้วมาเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะ
ครับ
อืม
miss consensus เสมอ
อ่า
นะครับมันจะแย่กว่าเสมอแล้วผมก็เชื่อว่าครั้งนี้ก็เช่นกันซึ่งถ้าถามส่วนตัวผมในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
soft landing เขาทำไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปว่าถ้าเขาจะเอาเงินเฟ้อให้อยู่เนี่ยเขาต้องขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าเงินเฟ้อไม่งั้นเขาไม่มีทางเอาเงินเฟ้ออยู่ซึ่งผมเชื่อ
ค่ะ
ครับ
ว่าไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นได้ส่วน soft landing เนี่ยถ้าเราไปดูบทสัมภาษณ์เขาเขาก็บอกเองนะครับว่ามันยากแต่เขาจะพยายามทำให้เกิดขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำไม่ได้ครับ
ค่ะ เนี่ย โอ้ค่ะชัดเจนค่ะนะส่วนการลงทุนในสัปดาห์นี้ลงไม่ลึกแต่ก็เหมือนกับสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
เหมือนกับสัปดาห์นี้นะครับว่าถ้าเราดูสัปดาห์นี้เนี่ย
พี่สุวพงศ์ ค่ะ
มันมีบางวันที่มันร่วงลงมาเยอะก็จริงแต่ว่าอย่างยกตัวอย่างชัดๆเมื่อวานเนี่ยเปิดตลาดดาวโจนส์ลงไปประมาณ
ค่ะ
500-600 จุดนะครับแล้วมันก็มีแรงเด้งขึ้นมาปิดประมาณ-200 จุดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการเก็งกำไรผมใช้คำว่าเก็งกำไรนะครับไม่ใช่การลงทุนเพราะว่าลงทุนผมเชื่อว่ามีต่ำกว่านี้แต่ว่าเก็งกำไรเนี่ยผมเชื่อว่ามีนะครับในสัปดาห์2สัปดาห์นี้ครับ
ครับ คือพูดง่ายๆคือฟันธงว่าหุ้นไม่ตกอ่ะถ้าตกก็เป็นโอกาสในการเก็งกำไรขึ้น
ค่ะ
ถูกต้องครับ
อ่า